เอาละครับคุณผู้ฟังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ที่มันหลอกเอาเงินพี่น้องเราไปจนหมดเนื้อหมดตัว ล่าสุดทางสิงคโปร์ได้จับตัวการใหญ่ คนที่ฟอกเงินรายใหญ่ให้กับเฉินจื้อ และรวมไปถึงเขมรที่เป็นแหล่งกบดานใหญ่ เป็นแหล่งฟอกขาวชั้นดี แต่สิงคโปร์หาได้แคไม่ ลุยกวาดล้างกันถึงที่สุดเพราะคนในประเทศเขาก็ตกเป็นเหยื่อไม่น้อย เราจะพาไปดูครับว่าวิธีกวาดล้างของสิงคโปร์เขาทำยังไง เขาตรวจสอบสแกมเมอร์พวกนี้ยังไง ได้รู้ตัวคนร้ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ขอเริ่มที่เงินหมื่นล้านกันก่อนเลยครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม ปี สองห้าหกแปด กระทรวงยุติธรรมสหรัฐยึดทรัพย์ครั้งประวัติศาสตร์ เป็นเหรียญบิตคอยน์กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ เงินราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ ห้าแสน กว่าล้านบาท ซึ่งไอ้เงินพวกนี้มันขูดรีดมาจากน้ำตาของเหยื่อทั่วโลก รวมถึงคนไทยเราด้วยครับ ด้วยวิธี Pig Butchering หรือการหลอกให้รัก คือสร้างโปรไฟล์หรูๆให้เหยื่อตายใจ แล้วชวนลงทุน พอเหยื่อทุ่มเงินหมดหน้าตักมันก็ปิดเว็บหนี แล้วฐานบัญชาการมันก็อยู่ที่เขมรกลุ่มทุนจีนสีเทาพวกนี้เนี่ยเข้าไปฝังรากสร้างตึกสร้างเมือง อย่างพวก Prince Holding Group ที่สร้างภาพเป็นเป็นนักธุรกิจพัฒนาอสังหา แต่เบื้องหลังคือตั้งโรงงานนรกบังคับคนมาทำงานสแกม ซึ่งเงินมหาศาลขนาดนี้มันก็เอาไปซ่อนด้วยการกระจายเงินออกไปเป็นพันๆบัญชีเล็กๆครับให้ตามยาก แล้วค่อยกวาดต้อนกลับเข้ามาในกระเป๋าเงินหลักของหัวหน้าใหญ่ ซึ่งคราวนี้ไอ้ตัวหัวหน้าใหญ่เฉินจื้อ มันพลาดตรงที่มันเก็บกุญแจลับไว้กับตัว พอมันโดนสืบเจอสหรัฐเลยเข้าถึงกระเป๋าเงินพวกนี้แล้วยึดมาได้เกลี้ยงเลยครับ
อ่าแล้วก็มีฮุยวันเข้ามาเอี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างที่หลายคนรู้ไอ้กลุ่มฮุยวันเนี่ยแสบเลยละครับ กระทรวงการคลังสหรัฐสั่งตัดมันออกจากระบบการเงินโลกไปแล้ว เพราะมันทำตัวเป็นเครื่องซักผ้าให้กับโจร มันรับฟอกเงินให้กับพวกแก๊งสแกมเมอร์ สี่ ปีที่ผ่านมามันฟอกไปกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท คิดดูสิครับ เงินสกปรกพวกนี้ไหลผ่านเขมรเป็นว่าเล่น โดยที่ทางการบ้านเขาทำเป็นมองไม่เห็น จนสหรัฐต้องลงมาจัดการเองนี่แหละครับ
แต่เรื่องนี้ลามมาถึงสิงคโปร์แล้วใช่ไหมคะ
อ่ะนี่แหละครับความน่ากลัว สิงคโปร์ที่ว่ากฎหมายเข้มๆ ยังโดนเจาะยาง เพราะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจสิงคโปร์บุกจับกุมนายตัน ยิวเกียรติเจ้าของบริษัทรถเช่า เอส อาร์ เอส Auto ที่ถนนกุ้งชงหมอน หมอนี่เป็นคนสิงคโปร์แท้ๆ แต่ดันไปพัวพันกับเครือข่ายของเฉินจื้อแบบแนบแน่น
อา
คือไม่ใช่แค่รู้จักครับ แต่เป็นกระเป๋าเงินให้กันเลย ข้อมูลจากบลูมเบิร์กแฉว่าบริษัทรถเช่าของนายตานเคยไปกู้เงินจากบริษัท Skyline Investment Management ซึ่งไอ้ Skyline เนี่ยมันเป็นบริษัทที่เฉินจื้อตั้งขึ้นมาครับ แล้วก็โดนสหรัฐคว่ำบาตรไปแล้วด้วย มันเหมือนการเอาเงินจากซ้ายมาใส่ขวา สร้างภาพว่ากู้ยืมทำธุรกิจ แต่จริง ๆ อาจจะเป็นการลำเลียงเงินจากแก๊งสแกมเข้ามาฟอกในระบบสิงคโปร์ก็ได้ แต่ล่าสุดเนี่ยครับมีคนสิงคโปร์อีกคนโผล่ไปที่เขมรด้วยครับ ชื่อนายเควกเต็งกวน คนนี้ไปนั่งเป็น ซี อี โอ ของโรงรับจำนำ ที จี ซี Cambodia ในพนมเปญเลย แล้วเชื่อไหมครับว่าโรงรับจำนำนี้มีกรรมการ สี่ คน คือนายเควกนายตันที่เพิ่งโดนจับ นายฮอนโซรัตนา ซี อี โอ ธนาคาร Prince Bank บ่าวของเฉินจื้อ และนายชายไก่ แล้วต้องบอกว่านายชายไกหมอนี่เป็นตัวอันตรายเลยครับคนนี้ เป็นคนสนิทของเฉินจื้อที่โดนทั้งสหรัฐและอังกฤษคว่ำบาตรเพราะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการคุมพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์และค้ามนุษย์ การที่คนสิงคโปร์สองคนไปนั่งบริหารโรงรับจำนำร่วมกับอาชญากรระดับโลกแบบนี้
แสดงว่าพวกนี้ใช้สิงคโปร์เป็นฉากหน้าเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือพวกมันรู้ว่าถ้าบอกว่าทำธุรกิจในเขมร คนอาจจะไม่เชื่อถือ เลยต้องดึงคนสิงคโปร์ ดึงบริษัทสิงคโปร์มาบังหน้า เพื่อให้การโยกย้ายเงินดูขาวสะอาด นี่คือวิธีการของพวกมันครับอ่ะทีนี้เรามาดูตัวหัวหน้าใหญ่กันบ้าง กับเจ้าพ่อ Prince Holding Group นายเฉินจื้อ
ค่ะ
คือเรื่องนายเฉินจื้อเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะรู้เรื่องกันมาบ้างแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ผมขอเท้าความก่อนนะครับ ว่านายเฉินจื้อความจริงแล้วพื้นเพเป็นคนจีน มาจากมณฑลฝูเจี้ยน แหล่งกำเนิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระดับตำนานหลายแก๊งเลยครับ แต่อยู่ดีๆก็แปลงร่างเป็นคนเขมรได้สัญชาติเขมร แถมยังได้ยศนิออกยา ซึ่งเป็นยศสูงสุดของเจ้าสัวในเขมร คืออย่างที่รู้กันครับยศนี้ไม่ได้มาง่ายนะครับต้องบริจาคเงินให้รัฐบาลเยอะมาก เรียกว่าใช้เงินซื้อบารมีนั่นแหละครับ
จริงค่ะ
แถมอีกเรื่องคือนายเฉินจื้อเคยมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของทั้งฮุนเซน อดีตนายก และฮุนมาเนตนายกคนปัจจุบันด้วยแหม่มีตำแหน่งทางการเมืองคุ้มหัวขนาดนี้ ใครในเขมรจะกล้าแตะตำรวจท้องที่ก็คงได้แต่มองตาปริบๆปล่อยให้มันสร้างอาณาจักรสแกมเมอร์ขูดรีดคนไทยและคนทั่วโลกมาเป็นสิบปีอะครับอ่ะแล้วนอกจากเขมรเขาแผ่อิทธิพลไปทั่วเลยด้วยครับ สหรัฐบอกว่าเครือข่ายของ Prince Group นี่เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติไปแล้วด้วย นอกจากเขมรก็มีเส้นทางเงินไปโผล่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษจนทางการอังกฤษต้องสั่งอายัดตึกหรูมูลค่ากว่าร้อยล้านปอนด์หรือ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท และแน่นอนสิงคโปร์ก็เป็นอีกขาหนึ่งที่มันใช้ฟอกเงินครับ
ทำไมสหรัฐถึงเพิ่งจะมาลงดาบเอาบาดนี้ล่ะคะ
เพราะหลักฐานมันเพิ่งจะมัดแน่นจนดิ้นไม่หลุดเนี่ยแหละครับ ที่ผ่านมามันใช้ธุรกิจบังหน้า ทั้งธนาคาร Prince Bank ทั้งห้างสรรพสินค้า ทั้งโรงแรมจินไปที่สีนวิว แต่พอมันเริ่มใช้บิตคอยน์เยอะเข้าๆสหรัฐเขาแกะรอยเจอเส้นทางเงินที่ไหลจากเหยื่อในอเมริกา วิ่งตรงเข้ากระเป๋าเงินของเฉินจื้อ พอหลักฐานครบปุ๊บเขาก็สั่งเชือดทันที
โอ้ แล้วเรื่องรถเช่าในสิงคโปร์ทำไมต้องเป็นธุรกิจรถเช่าด้วยคะ
โอ้โห พวกรถหรูนี่แหละครับ ตัวฟอกเงินชั้นดีเลย คุณลองนึกดูนะ เงินสดกองเท่าภูเขาที่ได้จากการโกง จะเอาไปฝากธนาคารทีเดียวก็โดนตรวจสอบ แต่ถ้าเอามาซื้อรถซูเปอร์คาร์คันละ ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน มันง่ายกว่าเยอะ แถมรถพวกนี้มูลค่าไม่ค่อยตก ขนย้ายข้ามประเทศก็ง่าย ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ส่งไปขายต่อ หรือเอาไปให้ผู้ใหญ่ในเขมรขับโชว์บารมีก็ได้
อ๋อ
อ่ะแต่ล่าสุดเนี่ยครับ สื่อสิงคโปร์ไปขุดเจอครับว่านางสาวเฉินเสี่ยวชวน อายุแค่ ยี่สิบห้า ปี แต่มีชื่อเป็นกรรมการบริษัทรถเช่าหลายแห่งทั้ง Cars and Coffee Leasing และ Supreme Cars แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือ เธอพักที่เดียวกับนายตันยิวเกียรติที่เพิ่งจะโดนจับด้วย ที่น่าตกใจคือเมื่อปี สองห้าหกห้า ตอนนั้นอายุยัง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เธอตั้งบริษัทชื่อ ทู เจ เค บี แล้วเอาเงินสดๆ ไปซื้อตึกแถวถนนจาลันกิลังบารัตในสิงคโปร์ ราคาตั้ง สามามสิบห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ เก้าร้อย กว่าล้านบาท
อื้อหือเป็นเด็กจบใหม่ที่มีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
แม่ไม่ใช่หรอกครับ เธอเป็นนอมินีหรือคนถือทรัพย์สินแทน คือเขาใช้ชื่อคนอายุน้อยๆ โปรไฟล์สะอาดสะอาดมาถือครองทรัพย์สิน เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับ เพราะเงินที่ไหลเข้ามามันมหาศาลเกินความจริง คือต้องยอมรับว่าระบบตรวจสอบของสิงคโปร์ก็มีช่องโหว่เหมือนกัน สิงคโปร์ที่ว่าแน่ก็เพิ่งจะมาตื่นตัวเรื่องนี้แหละครับ เพราะพวกธุรกิจที่ไม่ใช่ธนาคาร อย่างพวกร้านขายรถ ร้านเพชร ร้านทอง เมื่อก่อนการตรวจสอบมันไม่เข้มเท่าธนาคาร พวกโจรเลยมุดเข้ามาทางนี้ แต่ตอนนี้สิงคโปร์เขาเริ่มกวาดล้างเลยครับ จับนายตันไปแล้ว ผมว่าเดี๋ยวแม่สาวน้อยร้อยล้านคนนี้ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกัน
นั่นสิคะ
นะฮะต่อมาต้องบอกว่าไม่ใช่แค่อาชญากรรม แต่มันคือการเมืองระดับชาติเลยแหละครับ คือธนาคาร Prince Bank หลังสหรัฐประกาศคว่ำบาตรปุ๊บ คนแห่ไปถอนเงินกันจ้าละหวั่น คือประชาชนเขากลัวไงครับว่าเงินที่ฝากไว้จะสูญ เพราะธนาคารแม่โดนตราหน้าว่าเป็นองค์กรอาชญากรรม ส่วนรัฐบาลเขมรอาการน่าเป็นห่วงครับ หลังทางธนาคารชาติเขมรต้องรีบออกมาแถลงการณ์บอกว่าใจเย็นๆ ธนาคารยังมีเงินพอ ส่วนทางตำรวจหรือกระทรวงมหาดไทยของเขมรก็ออกมาพูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเราไม่ปกป้องคนผิดนะแต่บริษัทเขาทำถูกกฎหมายในบ้านเรา ฟังแล้วมันทำแม่งไหมล่ะครับ
เห็นว่าอิทธิพลของเฉินจื้อในเขมรนี่ก็ไม่เบาเลยนะคะ
ใช่ไหมล่ะครับ ก็คิดดูว่าโดนหมายจับระดับโลกขนาดนี้ แต่ตัวเขายังลอยนวลอยู่ได้ ไม่มีใครรู้ว่ากบดานอยู่ที่ไหน เผลอๆอาจจะนั่งจิบไวน์อยู่ในคฤหาสน์ที่พนมเปญนั่นแหละครับ เพราะตราบใดที่เงินยังถึง ผู้ใหญ่ยังเอ็นดู กฎหมายเขมรก็ทำอะไรเขาไม่ได้ แล้วถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นสหรัฐที่มาไล่จับทำไมอาเซียนเราไม่จัดการกันเอง โอ้โห จะหวังพึ่งใครในอาเซียนล่ะครับ เขมรก็เป็นแหล่งกบดาน ไทยเราก็ได้แต่ปราบลายแถว ติดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สุดท้ายก็ต้องให้อเมริกาเขาจัดการ เพราะเขามีกฎหมายที่เอื้อมือไปทั่วโลก และที่สำคัญเขาไม่เกรงใจใครหน้าไหนทั้งนั้นครับ
และแบบนี้สิงคโปร์จับแล้ว ประเทศอื่นจะโดนหางเลขด้วยไหมคะ
โดนแน่ครับ สิงคโปร์เพิ่งจะเป็นจุดเริ่มต้น ผมเชื่อว่าเส้นทางเงินหมื่นล้านเนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่สิงคโปร์ เดี๋ยวมันต้องลามมาถึงไทย มาเลเซีย หรือฮ่องกงแน่นอน ใครที่เคยรับเงิน รับโอน หรือทำธุรกิจกับเครือข่ายเฉินจื้อ เตรียมหนาวหนาวร้อนๆไม่ได้เลยครับ เพราะคราวนี้อเมริกาเขาเอาจริง กัดไม่ปล่อยแน่นอนครับ
ก็หวังว่าเงินที่ยึดมาได้จะมีส่วนช่วยเยียวยาเหยื่อบ้างนะคะ
หวังว่าอย่างนั้นครับ แต่ที่แน่ๆวันนี้เราเห็นแล้วว่ากรรมติดจรวดมีจริง การทำนาบนหลังคน หลอกลวงคนไทย สุดท้ายเงินที่โกงไปก็ไม่ได้ใช้ ต้องหนีหัวสุกหัวซุนใครที่คิดจะทำหรือใครที่กำลังทำงานให้พวกมันอยู่ ดูตัวอย่างไว้นะครับ มันไม่สวยสักครั้งกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ